นเดิน พอใช้ได้ใช้ใหญ่เลย เดี๋ยวพี่นิวก็บ่น เปิดวิดีโออะไรกินเน็ตย่าใช้จนหมดเลย limit เขาบอกว่าเกิน limit เน็ตมันขึ้นมาว่าเกิน limit ดึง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 มาเดินออกกำลังเดิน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 อ่ะเดิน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  ลองดูนะ อันนี้ลองใช้เน็ตจากเครื่องเพิ่งจ่ายเงินใหม่ๆเลย ดูสิ มันจะชัดไหมเอ๊ะ walking walking king walking ฮับฮับฮับเออฮับฮับฮับเดี๋ยวรีบเข้าไปก่อนก็ได้ อย่าไปถ่ายต้นนี้ มันแปลกๆดีสวยดี ไปแอบดูต้นไม้บ้านนี้ เห็นใบเขาสวยดี เดี๋ยวเจ้าของบ้านตกใจเดี๋ยวขออนุญาตเจ้าของบ้านหน่อยจีเจ้าของบ้านอยู่ไหม ชอบดูใบนี้อาจารย์เนี่ย ใบนี้เขาสวยดีเนี่ย นี่ FC ดูนะต้นอะไรก็ไม่รู้ว่ามีดอกด้วยนะ ดอกสวยอะค่ะ เนี่ย ดอกไม้สวยๆเนี่ย สวยนะ แล้วใบเขาแปลกดีอะอันเนี้ย เห็นไหมคะ ใบก็สวยดีแปลกดีด้วย เนี่ย ใบสวยนะ